ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับพี่ต่ายอีกแล้วนะครับ ที่ อีซูซุ คิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมือง หาง่ายครับ จะอยู่ใกล้ห้างโรบินสันนั่นเอง แล้วก็อยู่ติดถนนใหญ่ด้วย โดยถนนหลักที่พี่ต่ายอยู่นะครับ ก็จะเป็นถนนเส้นบุรีรัมย์นางรอง วันนี้นะครับ วันที่เราพบกันก็จะตรงกับวันศุกร์ที่ สี่ ธันวาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นั่นเอง ก็ มี เอฟ ซี หลายๆท่านนะครับ ก็ทักมา เฮ้ย ทำไมหน้าดูนวลตองๆแปลกๆ <laughs> เปลี่ยน เปลี่ยนเครื่อง เปลี่ยนเครื่อง เปลี่ยนเครื่องถ่ายใหม่ แต่เอาจริงสู้เครื่องเก่าไม่ได้หรอกพี่ต่ายดูละ เพราะว่าเครื่องเก่าก็คือถ่ายก็ก็จะดูชัดดูนั่นมากกว่า อ่ะ ไม่เป็นไรก็ดูดูกันไปก่อน เดี๋ยวมีงบค่อยว่ากัน <laughs> อ่ะ ก็วันนี้นะครับ พี่ต่ายจะมีปล่อยอยู่หนึ่งคัน ก็จะเป็นรุ่นที่ เอฟ ซี นะครับ หลายๆท่านอยากดูมากๆว่า เฮ้ย รุ่นนี้ถ้าเขาเปลี่ยนจากแบบนี้ไปเป็นแบบนี้เขาจะเป็นแบบไหน อ่ะ เขาจะเป็นแบบไหน เขาจะเป็นแบบนี้ เราไปดูกัน <laughs> รีบๆ รีบไปเช็ดรถไป เชิญครับ ครับ แล้วก็จะเป็นเจ้าตัวนี้แหละครับ ที่พี่ต่ายจะทำการปล่อยในวันนี้ โดยรุ่นรถที่เราเห็นนะครับ ก็จะเป็นเจ้าตัว Space Cab Highlander หนึ่งจุดเก้า เกรด Z นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น X Series นะครับ แต่ว่าพี่ต่ายจะขอจัดอยู่ในเกรด Z ละกัน อาจจะมีความก้ำกึ่งระหว่างตัว Z กับ แซด พี วันนี้นะครับ ก็ ถ่ายติดถนนใหญ่นะครับ ก็อาจจะมีเสียงดังไม่เสียงดังแหละ เพราะว่าช่วง เจ็ดโมงเนี่ยคนกำลังมาทำงานนะครับ บางวันทั้งรถ สิบ ล้อ สิบแปด ล้อนี่วิ่งกันเสียงคมข้ามคมข้ามเลย อ่า แล้วทีนี้นะครับ ราคาเงินสดของเจ้าตัวสีขาวเนี่ยจะอยู่ที่ แปดแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท แล้วก็เจ้าตัวสีดำนะครับ จะอยู่ แปดแสนสามหมื่นแปดพัน บาทนั่นเอง นี่ อ่า โดยรถคันนี้นะครับ ก็จะเป็น เอฟ ซี ของพี่ต่ายที่อยู่อำเภอลำปลายมาศนั่นเอง ก็ จะมารับรถวัน วัน วันนี้แหละ เพราะว่าตอนแรกคิดว่าลูกค้าจะรับวันจันทร์ แต่คุยกับลูกสาวคุยไปคุยมา เอ๊ะ จะ จะรับเป็นวันศุกร์นะพี่ต่าย อ่ะ ไม่เป็นไรครับ แล้วก็มีน้องๆถามมานะครับ ถ้าผู้ผลิตชิ้นส่วน อ่ะ พี่ต่ายมีส่วนลด ได้มีส่วนลดเพิ่มไหม ผู้ผลิตชิ้นส่วนนะครับ จะมีส่วนลดเพิ่มจากแคมเปญปกติอีก สามหมื่น บาท อ่า ไม่รวมครอบครัว อีซูซุนะ แล้วก็ไม่รวมกับที่ออกอีก อ่า ออกรถเป็นลูกค้าเก่าของ อีซูซุ คิงยนต์ ไม่รวมนะครับ เจ้าตัว X Series นะครับ เจ้าตัว Highlander X Series Cab คันนี้นะครับ กระจังหน้าของเขาเนี่ยก็จะเป็นสีดำเงา อันนี้เราสังเกตดูนะครับ เขาก็จะดำเงามากๆเอง มากๆเลย แล้วก็จะมีโลโก้ของ Isuzu นั่นเองนะครับ ไฟหน้าของเขาเนี่ยก็จะเป็นไฟ Isuzu Vision by แอล อี ดี นะครับ ไฟสูงไฟต่ำจะอยู่ในหลอดเดียวกัน อันนี้ถ่ายดูสองคันเลยนะ ทูโทน นะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวจะอยู่ด้านล่าง ไฟตัดหมอกนะครับ รุ่นนี้เขาจะเป็นหลอด แอล อี ดี นั่นเอง จุดขายอีกจุดหนึ่งของเจ้าตัว X Series นะครับ นอกจากเจ้าตัว Sport Bar เนี่ย เขาก็จะมีเขาเรียกว่ายังไง เจ้าชุดสเกิร์ตนั่นเองอีก สาม ชิ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าด้านท้ายก็มีมาให้ นี่ ระบบความปลอดภัยของอ่าทั้งสองคันนี้นะครับก็เขาเรียกว่ายังไงอะ จะมาพร้อมกับระบบช่วยควบคุมการทรงตัวนะครับออกตัวในทางลื่นออกตัวในทางลาดชันนะครับมีมาให้แล้วก็ถุงลมนิรภัยคู่หน้าเบรก เอ บี เอส มีมาให้อ่าแล้วก็ที่สำคัญนะครับนี่ก็จะมีชุด sport bar มาให้ด้วยข้างหลังนะพี่ต่ายต้องพยายามถ่ายดีเดี๋ยวตกเนี่ยก็จะมีชุด sport bar มาให้อันนี้ก็เผื่อใครนะครับเผื่อใครที่ ชอบอ่าอยากได้สีขาวสีดำตัดสินใจไม่ออกพี่ต่ายก็ถือโอกาสเทียบรุ่นเลยแล้วกันอ่าเจ้าตัวสีดำเฮ้ยเอาฉันดีกว่าดำดีดำดุเออไอ้สีขาวเฮ้ยฉันดีกว่าขาวบริสุทธิ์แกดำสกปรกคบไม่ได้ <laughs> ไปว่าเพื่อนอีกอ่ะทีนี้จุดต่างสำคัญของเจ้าสองคันนี้นะครับก็สังเกตดูอันนี้มีใครสังเกตบ้างอ่ามี เอฟ ซี หลายๆท่านถามมานะครับเฮ้ยพี่ต่ายอยากดูมากๆเลยว่าเจ้าตัวแคปเนี่ยถ้าเขาใส่แม็กสิบแปดนิ้วของเจ้าตัวยกสูงเนี่ยเขาจะเป็นยังไงอ่ะเห็นไหมสังเกตดูละ เจ้าตัวสีขาวนะครับของเขาเนี่ย ใส่แม็กสิบแปดนิ้วอ่าของเจ้าตัวเจ้าตัวสี่ประตูส่วนเจ้าตัวสีดำเขาจะเป็นแม็กเดิมจากโรงงานอันนี้พี่ต่ายก็ว่าสวยสวยนะสวยไปอีกแบบ อ่า ครับแล้วก็อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันยางที่เขาใส่นะครับ ก็เจ้าตัวสีขาวเนี่ยก็จะเป็นแม็กของเจ้าตัว X Series ขนาด สิบแปด นิ้วเบอร์ยางที่ใช้ก็จะเป็น สองหกห้า หกสิบ สิบแปด นั่นเองบันไดข้างนะครับมีมาให้ติดตั้งจากโรงงานเลยแล้วก็สัญลักษณ์ของเจ้าตัว X Series ก็มีให้นะครับนี่ตัวนี้ อ่ากระจกมองข้างนะครับเขาก็จะมีไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี ด้วย คันนี้เลขเครื่องนะครับก็จะเป็น สามห้าสามสาม นั่นเองงวดนี้เผื่อใครจะเอาไปซื้อนะครับแล้วก็ชุด sport bar นะครับชุด sport bar ตัวนี้ก็เขาเรียกว่าติดตั้งมาจากโรงงานเลยสำหรับใครนะครับที่ไม่อยากได้ sport bar ตัวนี้พี่ต่ายก็แนะนำเอารุ่นอื่นนะไม่ต้องซื้อรุ่นนี้ไปถอดเพราะว่ามันเป็นเอกลักษณ์ของรุ่นนี้เลยเนี่ยเนี่ยเนี่ย อ่ะก่อนที่เราจะไปดูตัวอื่นเราไปดูแม็กตัวเดิมของอีกอีกคันหนึ่งกันดีกว่า อันนี้แม็กสิบแปดนิ้วนะพี่ต่ายว่าสวยสวยครับสวยมากๆนี่เจ้าคันสีดำนะครับเจ้าคันสีดำเนี่ยเขาก็จะใช้แม็กเดิม ก็สวยสวยอีกแบบหนึ่งแต่ว่าถ้าเป็นไปได้ถ้าในใจพี่ต่ายนะเปลี่ยนเป็นสิบแปดอ่ะพี่พี่ต่ายว่าสวยเนี่ย เอาสิบแปดนิ้วดีกว่า เนี่ยโดยยางเดิมนะครับของเขาก็จะเป็น สองห้าห้าหกห้าสิบเจ็ดนะครับนี่เดี๋ยวมาดูว่าถูกหรือผิด อันนี้ตอนจะหาก็หายากยากอืมนี่ อ่าสองห้าห้าหกห้าสิบเจ็ดก็จะเป็นตัวนี้เบอร์ยางเขา นะครับ สีดำสีดำ ดำก็สวยขาวก็สวย อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูด้านท้ายกัน โชว์รูมเลยเช้าไม่มีใครมานะครับก็ด้านท้ายอันนี้พี่ต่ายถ่ายแบบย้อนแสงนะอันนี้ไฟไฟท้ายของเขาเนี่ยก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี แบบที่เราเห็นตอนนี้เลยอันนี้สังเกตดูนะขนาดถ่ายย้อนแสงนะคือแสงอยู่ด้านหน้าแต่เรามาอยู่ข้างหลังเนี่ยก็ยังเห็นชัดเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมชัดเจนเลยโดยนะครับลักษณะการออกแบบไฟท้ายก็จะเป็นคล้ายๆกับวงแหวนสองชั้นนั่นเองเหมือน ท่อ เครื่องบินไอพ่นเจ็ตไหมเออนั่นแหละ ก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้แล้วก็กันชนท้ายนะครับเขาก็จะเป็นแบบ built-in เลยติดตั้งมา ให้เข้ากับตัวรถนะครับนอกจากมีความสวยงามแล้วตัวนี้ยังส่งผลต่อเขาเรียกว่า แอโรไดนามิกนะครับหรือหลักอากาศพลศาสตร์นั่นเองเขาจะช่วยรีดลมให้เดินทางเป็นเส้นตรงนะครับไม่สเปซสปาไปมาอ่าแล้วก็ตัวนี้นะจะเป็นชุดสเกิร์ตที่เจ้าตัว X Series คันนี้มีเนี่ย กล้องมองหลังมีมาให้นะครับกล้องมองหลังมีมาให้ ก็จะเป็นตัวนี้ แล้วก็ชุดกระบะ liner นะครับอันนี้ก็คือเขาบอกว่าถูกติดตั้งมาจากโรงงานเลยแดดอันนั้นนะนะครับก็จะเป็นนะครับมีโลโก้ของ Isuzu มาให้เป็นเอกลักษณ์เฉพาะรุ่นของเขาเลย sport bar นะครับนี่ก็ต้องบอกว่าติดตั้งออกแบบมาสำหรับรุ่นเขาโดยเฉพาะเลยของน้องโดยเฉพาะเลยเพราะฉะนั้น sport bar เขาก็จะไม่บังไฟเบรกนั่นเองนี่ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราไปดูภายในห้องโดยสารเจ้า X Series คันนี้บ้าง อ่ะเดี๋ยวพี่ต่ายขอไปอยู่ฝั่งนู้นแล้วกัน แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ อันนี้ต้องค่อยๆประคับประคองโทรศัพท์เครื่องเดิมอ่ะคือขนาดกำลังพอดีแต่ว่าเครื่องใหญ่อ่ะหนักขึ้นแล้วทีนี้เจ้าตัวไม้กันสั่นเนี่ยมันก็จะรับน้ำหนักไม่ไหว <laughs> ถ่ายไปถ่ายมาคอพับเงี้ย อ่านี่นะครับภายในห้องโดยสารเจ้า X Series นี่ก็จะเป็นแบบนี้เลยก็ต้องบอกว่าหรูหรามากๆนะครับบานแคบของน้องเขาเนี่ยเปิดได้มากถึงเก้าสิบองศาเลยแล้วก็เบาะแคปเนี่ยพี่ต่ายก็จัดการติดตั้งให้ลูกค้านะครับก็สีใกล้เคียงเดียวกับเจ้าตัวเบาะที่เขาติดตั้งมาจากโรงงานเลยเนี่ยเบาะแคปเขาจะเป็นอย่างเงี้ย สัมภาระนะครับวางได้นะครับ คนนั่งได้สบายด้วยนี่ก็จะมีตัวพักตรงนี้ให้เวลานั่งเราก็จะไม่เจ็บหลังเขาเรียกว่าจะมีบุนุ่มนั่นเองนี่นี่นี่ เบาะนั่งนะครับเป็นเบาะนั่งกึ่งหนังแท้สีเทาดำไหมพี่ต่ายเรียกสีเทาเพราะเขาไม่ดำสนิทนะเนี่ยแล้วก็จะมีสัญลักษณ์เจ้า X Series ตรงเนี้ย อืมสวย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  นี่ก็เป็นแบบนี้เลย เป็นแบบไหนก็ดูเอา แต่เวลาพี่ต่ายถ่ายนี่พี่ต่ายเข้าไปดู วิดีโอที่พี่ต่ายอัปโหลดไม่ได้นะไม่รู้เป็นไร <laughs> ตั้งแต่เอาเครื่องนี้ถ่ายนะครับก็จะเป็นแบบนี้เลย ก็จะมีการบุนุ่มมาให้นะครับตรงแผงคอนโซลประตูแล้วก็อ่าตัวนี้ก็จะเป็นสีดำมีการเดินด้ายแดงตลอดนะครับปกติจะแดงเข้มกว่านี้นะแต่ว่ากล้องของพี่ต่ายถ่ายไม่รู้มาดูในมือถือเนี่ยไม่เข้มเท่าไหร่ นี่บริเวณคอนโซลหน้าก็มีการบุนุ่มมาให้แล้วก็เดินด้ายแดงด้วยมีสีดำเงาปัดปัดที่คอนโซลด้วยนะครับแล้วก็หน้าจออ่าเดี๋ยวตัวนี้ปิดแป๊บหนึ่งหน้าจอจะมาพร้อมกับหน้าจอขนาดเจ็ดนิ้วนั่นเองนะครับ แอร์นะครับตอนนี้ตอนนี้เออไม่ใช่ไม่เกี่ยวอะไรกับตอนนี้เนี่ย แต่ตอนไหนก็ช่างเถอะเอ้าครับแอร์นะครับตัวนี้เออจะบอกว่าตัวนี้ นอกจากนะครับออกแบบให้เขาเรียกว่ายังไงมีความสวยงามใช้งานง่ายแล้วนะครับแอร์ของ Isuzu ยังมีการเขาเรียกว่าติดตั้งฟิลเตอร์ที่สามารถกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้นั่นเองนี่ ครับเกียร์เป็นเกียร์ธรรมดาหก speed ให้อัตราทดที่ต่อเนื่องมากๆอืมนี่กุญแจของเจ้าตัว X Series คันนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะครับก็จะเป็น Push Start นะ วันนี้วันวันศุกร์ก็สตาร์ทได้ไม่เป็นไร <laughs> เห็นไหมปุ่ม push start ก็อยู่ไหมหลังหลังพวงมาลัยเห็นไหม ครับแล้วก็พวงมาลัยก็จะเป็นแบบ multifunction นะครับกระชับมือนะครับควบคุมทิศทางของรถได้ง่ายและทีเนี้ยเวลาที่เราจะสั่งงานเครื่องเสียงนะครับเราสามารถสั่งจากนี้ได้เลยแล้วก็เดินทางไกลนะครับเราไม่ต้องกลัวว่าเฮ้ยเราจะต้องเหยียบคันเร่งตลอดเขาจะมีตัว Cruise Control มาให้นะครับ นี่แต่เดี๋ยวพี่ต่ายพาดูห้องเครื่องนิดนึง แป๊บหนึ่งนะเครื่องยนต์นะครับก็ทั้งเจ้าตัวน้องดำแล้วก็น้องขาวมุกคันนี้อ่าน้องมุกน้องมุกครับเขาก็จะเป็นเครื่องยนต์ขนาดเดียวกันนะครับก็จะเป็นเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี ซึ่งเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ใน เจเนเรชันที่สอง มีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่องนะครับโดยแรงม้าสูงสุดของเขาเนี่ยจะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าก็ต้องเข้าใจเลยว่า เฮ้ยม้าตั้งหนึ่งร้อยห้าสิบตัวอยู่ในรถคันนี้อุ้ยเขาจะเร็วขนาดไหนนะครับถ้านึกภาพไม่ออกต้องซื้อไปขับก่อนนะ <laughs> แล้วก็ก็เรียกว่ายังไงแรงบิดนะครับมหาศาลมากถึงสามร้อยห้าสิบนิวตันเมตรเลยทีเดียวบางคนมาเฮ้ยเขาเครื่อง หนึ่งจุดเก้า แล้วเขาจะทนไหมอะไรไหมอย่างเงี้ยเอาจริงๆนะเครื่อง หนึ่งจุดเก้า เนี่ยก่อนที่เอามาขายเนี่ยเขาวิ่งจากไทยไปจีนแล้ว สี่พัน กิโลไม่ดับเครื่องเลยนะครับนะตอกเป็นการตอกย้ำความแข็งแกร่งทนทานของเครื่องยนต์ Isuzu นั่นเองเพราะฉะนั้นจะมีการรับประกันอีก หนึ่งแสน กิโลเมตรหรือสามปีแต่อย่าลืมนะครับให้เข้าศูนย์บริการที่ใกล้ที่สุดนั่นเอง ใครอยู่จังหวัดบุรีรัมย์มาหาพี่ต่ายนะถ้าจะซื้อรถ เออ ครับใกล้เคียงก็ก็มาได้นะครับแต่ถ้าไกลมากก็ซื้อที่บ้านนั่นแหละแต่ถามราคาก็ถามมาไม่เป็นไรเดี๋ยวตอบให้ <laughs> อ่านี่บรรยากาศตอนเช้า ฝั่งนู้นก็จะเป็นฝั่งสนามมอเตอร์คอร์สนะครับก็ตอนแรกก็ ฝุ่นก็เยอะอยู่แล้วติดถนนยังมีแข่งมอไซค์แม่งแม่งฝุ่นเยอะกว่าเดิมอีกเช็ดรถตอนเช้า <laughs> อ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร <laughs> ทำทำไปโอเคก็เดี๋ยวพี่ต่ายจะเช็ดทำความสะอาดรถแล้วก็ขอให้ทุกท่านนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงๆไม่เจ็บไม่จนเดี๋ยวพบกับพี่ต่ายใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ